สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นเช้ามืดของวันที่วันอังคารครับที่ 24 ธันวาคม 2567 นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 18 19 ก็ชื่นใจชื่นใจ อย่าไปบ่นหนาว <laughs> ชอบอากาศแบบนี้ ยอมที่จะใส่เสื้อแขนยาวเมื่อวานนี้อยู่ช็อปก็ใส่เสื้อแขนยาวทั้งวันนะ ชอบอากาศแบบนี้จริงๆหายใจรู้สึกสบาย อาจจะเย็นๆมากแต่ว่าต้องดูแลร่างกายตัวเองนะครับ ก็ชอบอยากให้เป็นอย่างนี้ยาวๆไปเลย <laughs> นะเมืองไทยเรานานๆจะอย่างนี้ทีนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง อ่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องเมื่อวานนี้หลังก็คุยกันฝากหน่อย เหลืออีก 20 กล่องนะ 20 กล่องเท่านั้นสำหรับปีนี้นะครับ และยังพอส่งทัน เพราะว่าเดี๋ยวจะหยุดยาวกันแล้วจะมาทำงานอีกวันนี้ 24 25 26 26 บางท่านก็หยุดแล้ว 27 28 ก็เริ่มหยุดยาวกันแล้ว ก็หมึกแก้วคลาสสิกของที้ฮวยครับ 100 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยนะถ้าสั่ง 3 กล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละ 300 บาท <coughs> เท่านั้นเอง ทักไลน์มาครับ TONTCRAB ต้นครับนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไลฟ์สดกันนะ หลังจากที่นัดหมายกันแล้วก็ไลฟ์สดกันประมาณสักชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้ความสนใจพี่น้องที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบนะ อากาศแถวนู้นเป็นยังไงมาทั่วเลยเมื่อวานนี้ ทั้งเมียนมา ทั้งสปปลาว ปัตตานี กำแพงเพชร จันทบุรีศรีสะเกษโอมากันเพียบเลยนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกันนะช่วงของการ ปลายปีแล้ว แล้วระหว่างเมื่อวานนี้ระหว่างที่ไลฟ์สดก็มีข่าว breaking news มาเลยครับ จากพี่ต้ามากลางไลฟ์เลย <laughs> พี่น้องท่านใดที่เมื่อวานนี้เมื่อคืนไม่ได้ดูไลฟ์ก็รบกวน ช่วยย้อนกลับไปดูให้หน่อย ไปเพิ่มยอดวิวให้หน่อยนะจ๊ะ <laughs> นะว่าหลายคนอาจจะแบบไม่ได้ฟังไงเพราะติดว่าไงที้ฮวยมาเช้าแน่ แต่เมื่อคืนนี้ที้ฮวยมาซะแบบนะทุ่ม 45นี่เปิดมาแล้วนะก็รบกวนกลับเข้าไปดูแล้วก็ช่วยไปกดไลค์ให้หน่อยละกัน เป็นการช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับของเราด้วยนะครับอ่ะ ก็ breaking news เมื่อวานก็เป็นการแน่นอนแล้วครับว่า เจ้าบีนะครับไอ้เจ้าน้องบีบุกโยซาก้าจะต้องหายหน้าหายตาจากเราไปอย่างน้อยประมาณ 2 เดือน พี่ต้าใช้คำว่า many week เลยนะฮะ จะใช้คำว่า couple week เนี่ยมันไม่กี่สัปดาห์ แต่ว่าพี่ต้าใช้คำว่า many week แล้วก็สื่อหลายสื่อก็ลงมาว่าน่าจะ 6 สัปดาห์ บางสื่อก็ 8 สัปดาห์ แต่ลงแล้วน่าจะเป็น 8 สัปดาห์ 2 เดือน 2 เดือนนะ อาจจะไปเจอเจ้าน้องบีอีกทีก็คือมีนาคมในการเจ็บ hamstring นะเจ็บ hamstring ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่เจ็บก็คือในรายของ ราฮิมเซอร์ลิงนะครับเพราะว่าราฮิมเซอร์ลิงก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันนะแล้วก็ คือตอนนี้ เราอย่าไปปวดหัวแทนพี่ต้า ยออกป่ะอย่าไปปวดหัวแทนพี่ต้าผมว่าพี่ต้ามีวิธีการจัดการนะครับมีวิธีการที่จะจัดสรรนักเตะ ไม่ต้องพูดถึงนะว่าควรจะเอาคนใหม่มาไหมที่เรามีข่าวอยู่อ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งกูดูสมีเอเดนกรามีเซเมนโยหรือว่าเอบูโมอันนั้นมันยังไม่ใช่ข่าวจริง มันยังไม่ใช่แบบเฮ้ยมันเดี๋ยวพอมกราย้ายมาแน่นอนเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามา Arsenal แน่นอนมันยังไม่มีแบบนั้นไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้าเมื่อวานสัมภาษณ์ดีมากๆพี่ต้าบอกว่าไงป่ะ เขาบอกว่า ความตั้งใจของผมในการที่จะหาทางออกในกรณีที่เราไม่มีบุกโยสก้ารวมถึงราฮิมสเตอร์ลิง ก็คือการที่ดึงเอาสิ่งดีๆที่สุดที่เรามีตอนนี้ เอามาใช้ เป็นไงล่ะ ลึกไหมลึกไหม วิธีแก้ปัญหาคือความตั้งใจก็คือ เอาสิ่งดีๆที่มีอยู่ตอนนี้ เอาออกมาใช้ ความหมายก็คือนักเตะหลายๆคนที่อยู่ใน list ที่อยู่ในกับทีมตอนนี้ ต้องดึงพวกนี้มาใช้ ใครบ้าง ใครบ้างก็อย่างที่เรารู้ๆอยู่ครับทั้งตัวของกราเบียนมาเตลี่ที่วันนั้นหลังจากที่บุกโยซาก้าออกไปก็โยกมาเล่นทางขวาแทนเห็นไหมแล้วก็ทำผลงานได้ดูดีมีเข้าตาเลยนะครับขณะที่อีธานวาเนลี่ตรงเนี้ยพี่ตาเขาบอกว่าก็เคยเล่นตำแหน่งนี้แต่สำหรับตัวผมผมว่าอีธานอาจจะดู ไม่เหมาะกับริมเส้นแต่อันนี้พี่ต้าเขาอยู่ลึกซึ้งกับนักเตะเขาเห็นนักเตะมากกว่าที่เราเห็นอันนี้ก็ต้องยอมรับนะแล้วก็ในรายของเลโดทอสซาก็สามารถเล่นตรงนั้นได้นะครับไหนไม่แน่อาจจะขยับคลายฮาวเวิร์ดไปเล่นก็ได้อาจจะเป็นกึ่งกลางกึ่งปีกเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คลายฮาวเวิร์ดตอนเล่นให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนที่เยอรมันน่ะ เขาก็เล่นตำแหน่งนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้าจะต้องทำก็คือไปพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้ พูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้ทำความเข้าใจว่า จะช่วยทีม จะปรับตัวเล่นในตำแหน่งนี้ได้ยังไง ผู้สื่อข่าวถามดีนะผู้สื่อข่าวถามว่าจะเอายังไงจะแก้ไขยังไงถ้าพี่ต้าบอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมีตัวมงตัวใหม่เข้ามาผมว่านักเตะคนที่อยู่เขาจะรู้สึกยังไง นักเตะที่อยู่กับทีมตอนนี้อยู่เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเนี่ยเขาจะรู้สึกไงแต่พี่ต้าเลือกที่จะตอบว่าเดี๋ยวเอา เนี่ย ไปดึงสิ่งที่ดีๆจากนักเตะเหล่านี้เนี่ยทั้งกาเบรียลมาติลี่ทั้งอีธานเวนาลี่นะครับเลโดทอสซา คาย ฮาแวร์ตซ์รวมถึงเชซุส พวกเขาเหล่านี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกัน แล้วผมคิดว่าเขาคุยกันแล้ว ว่าใครจะมารับหน้าที่ใครจะมาช่วย support ตรงนี้มากกว่าได้ใจนักเตะ ส่วนเรื่องการซื้อขายยังไงก็เป็นเรื่องของพี่เขา นะ จะเดินเรื่องยังไง อันนั้นแล้วแต่ได้มาก็โอเคอะถูกไหมได้มาไม่รู้จะได้ใครไม่รู้ผมไม่สนใจเลยนะ จะได้ใครได้อะไรได้มาก็โอเค แต่สมมุติ ถ้ามันไม่ได้ เนื่องจากราคามันสูงเว่นเวอร์นักเตะมีปัญหานู่นนี่นั่น ก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปปวดหัวแทนพี่ต้า <laughs> ถูกไหม ให้เขาจัดการเอง เขาต้องคุยกับทีมสตาฟก่อน หนึ่งที่เขาคุยก็ต้องคุยกับทีมแพทย์เจ้าบียังไง กำหนดหายเมื่อไหร่กำหนดมาเดี๋ยวเขาจะกำหนดวันมาอีกที แต่ตอนนี้คือคร่าวๆก็คือประมาณ 2 เดือนนะครับ แล้วก็คุยกับสตาฟจะเอายังไง แท็กติกที่เรามีอยู่เนี่ยใครจะมาแทน ตรงนี้มากกว่าครับที่เขาจะต้องให้เขาไปปวดหัวกัน เราเองก็เอาใจช่วยเชียร์นะ แต่หลายคนก็นะอย่างที่บอกเราเห็นรูปทรงแล้วไงเฮ้ยไม่มีก็เอาคนนู้นมาเล่นกันได้ เชซุสก็มาเล่นกันได้ เชซุสจะลงมาแทน เอามาตี้เมื่อวานเห็นมาตี้เล่นดีเอามาตี้มาเล่นขวาขวาเชซุสมาเล่นซ้ายก็ได้ และหากยิงด้วยขวาเฮ้ยมันได้หมด มันได้หมดเลโดทอสซาก็ยังอยู่ โอ้โหแหมมัน บางคนบอกว่าดันยูเลียนทิมเบอร์เลย ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจ ใช่ไหมนะครับ เพราะนั้นทางออกมันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีทางตัน นะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีทางตัน มันจะมีแค่ทางออกทางไหนที่มันจะดูแล้วเหมาะสมกับทีมนะ เข้ามาช่วยแบ่งเบาแล้วก็สมดุลที่สุดก็คือสิ่งที่พี่ต้ากับสตาฟคงจะต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นถามผมก็โอเคแหละ เราก็ต้องมีความรู้สึกเสียใจนิดๆแต่ว่าโอ้โหไอ้เจ้าน้องบีกำลังเล่นดีและตัวหลักเลยนะเว้ยเฮ้ยแต่ว่า เมื่อดูแล้วสิ่งที่เรามีอยู่ขุมกำลังและทรัพยากรที่เรามีอยู่ตอนนี้ เอ้ยยังพอไปได้ยังพอไปได้ อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะเข้านะ หลับตานึกไปก่อนหลับตาไปเลย นะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ในอนาคต ซึ่งเราไม่รู้จะเข้ามาไหม นะไม่ใช่มัวแต่โอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นจะต้องเข้ามานะโอ้สบายแล้วมีตัวแทน คือมันยังไม่มาถูกว่ามันยังไม่มาเพราะนั้นก็เอาเท่าที่มีตรงนี้ก่อนนะครับ การขาดหายไปของบูกาโยซาก้าจะทำให้ พลาดการเล่นอย่างน้อยๆเนี่ย มกรารวมถึงกุมภาด้วยนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยในการที่เปิดบ้านเจออิปสวิชไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดไปเยือนไบรตันนะครับรวมถึงคาราบาวครับรอบแรกรอบรองชนะเลิศแรกๆที่ต้องเตะในบ้านกับนิวคาสเซิลพรีเมียร์ลีกที่จะเตะในบ้านกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับรวมถึงพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า แชมเปี้ยนลีกที่จะต้องไปเปิดบ้าน เจอไดนาโมซาเกร็บนะครับพรีเมียร์ลีกต้องไปเยือนหมาป่าวูฟแฮมตัน แชมเปี้ยนลีก2เกมสุดท้ายที่ต้องไปเยือนชีโรนาที่สเปน พรีเมียร์ลีกที่เราต้องเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ และคาราบาวครับนัดที่2รอบรองชนะเลิศที่เราจะต้องไปเยือน สาลิกาดงเซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลนี่คือคร่าวๆที่จะขาดไปก็คือ12แมตช์ที่บูกาโยซาก้าไม่อยู่กับเราน่านะครับก็เป็นการบทพิสูจน์นะซาก้าไม่อยู่แต่เชซุสมาแล้วถามผมเฮ้ยมีเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นอ่ะก็สู้ไป <laughs> ผมก็ต้องสู้อ่ะทำยังไงได้นะครับก็ ด้วยอายุอานามเขามันยังไม่เยอะไง23ก็ สภาพอะไรต่างๆมันก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวไวขึ้นนะครับอาจจะทำให้นะด้วยพละกำลังด้วยอายุอานามเนี่ยมันยังไม่ได้ใช้งานอะไรหนักไงก็อาจจะนะอาจจะทำให้อาการไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดแต่ว่าก็ อย่างนี้เราก็ต้องคิดอะไรให้ในแง่ร้ายๆไว้ก่อนส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนี้ถูกป่ะทะเลาะกันซะก่อนคุยกันเนี่ยทะเลาะกันซะก่อนแต่ถ้าเผื่อปุ๊บคุยกันแล้วโห2 เดือนแน่นอน แต่กลับกลายเป็นเหลือสักเดือนครึ่งเงี้ยก็โอเคไม่ขัดข้องใช่ไหมก็ต้องตามลุ้นกันไปตามลุ้นกันไปนะครับพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะสถานการณ์ของทีมเราผมว่ายังโอเคนะครับเมื่อเทียบอีกหลายๆทีมตอนนี้ หนักหนาสาหัสกว่าเราเยอะมากๆนะวันที่เราถล่ม คริสตัลพาเลซไป 5-1 เนี่ยทำให้ปีนี้เราทำสถิติในการยิงนอกบ้านในการยิงคู่แข่งเนี่ย5ลูกมากี่แมตช์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แมตช์เข้าไปแล้ว9แมตช์เข้าไปแล้วนะที่เราปีนี้นะที่เรายิงคู่ต่อสู้5ลูกนะครับเริ่มตั้งแต่นู่นเลย20 มกรา ต้นปีเลยเราก็บุกไปเราเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป 5-0 บุกไปชนะเวสต์แฮมใครจำได้ 6-0 ครึ่งโหลนะบุกไปชนะเบิร์นลี่ครับ 5-0 บุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 6-0 เปิดบ้านชนะ หอยทาก <laughs> หอยน้ำเงินไป 5-0 นะแล้วก็เปิดบ้านชนะโบตันไป 5-1 คาราบาวครับแล้วก็ บุกไปอัดสปอร์ติ้ง 5-1 นะถ้าใครจำได้แล้วก็บุกไปอัดเวสต์แฮม5-2 แล้วก็ล่าสุดเนี่ย บุกไปอัดคริสตัลพาเลซ5-1 เดี๋ยวในวันเสาร์นี้คืนวันศุกร์ต่อเสาร์นะฮะ คืนศุกร์ต่อเสาร์เราจะเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์ มาดูกัน มาดูกันอันนี้แหละจะเป็นบทพิสูจน์บทแรกเลย ที่ถ้าเผื่อเราเจอกับคู่ต่อสู้ที่ลงมากองกันเต็มหน้าบ้าน รับลึกๆรอโต้ เหมือนกับที่เอเวอร์ตันทำกับเรา นะแต่ทีมนี้จะเป็นทีมอิปสวิชซึ่งเราเจอแบบนั้นแน่นอน เราจะเจอลักษณะการเล่นที่แบบลงมารับทั้งทีมกองอยู่ทั้งทีมแล้วรอสวนรอโต้ เราเจอแน่นอนมาดูกันว่านักเตะเราจะฝ่าเข้าไปยิงได้ไหม เชซุสที่ก็ยังร้อนแรงร้อนแรงอยู่เนี่ยจะฝ่าเข้าไปยิงอิปสวิชได้ไหมถามผมผมว่ายิงได้ผมว่าเดี๋ยวเชซุสยิงต่อเนื่อง ฟังคำวันนี้ไว้เลยนะผมว่าคาเบนเชซุสเดี๋ยวเจอกับอิปสวิชเรา ยิงต่อเนื่องแน่นอนครับด้วยความรู้สึกว่า เขากลับมาแล้วไงเข้าฝักเข้าอะไรแล้วด้วยการยิง2ลูกล่าสุดเนี่ยเป็นการยิง2ลูกแบบสบายใจอ่ะ เป็นการยิงที่แบบ relax มากลูกแรกก็ volley ไปตุ้มธรรมดาแล้วก็ทำหน้าแบบนะแล้วโดยเฉพาะลูกที่2ที่พี่บึกโทมัสปาเตแปะคืนมาให้ อันนั้นยิงด้วยสัญชาตญาณจริงๆโดยยิงด้วยสัญชาตญาณยิงด้วยความมั่นใจปั่นแบบจังหวะการวางเท้านี่มันเหมือนกับมันอิสระมันยิงแบบสบายใจยิงแบบยิ้มอมยิ้มขนมอะไรเงี้ยนั่นคือความมั่นใจที่เขากลับมาแล้วเพราะนั้นผมว่าเดี๋ยวเชซุสต่อยอดแน่นอนนะก็ ไม่รู้แหละ สถานการณ์มันจะเป็นยังไงทีมมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะไม่ต้องไปปวดหัวไม่ต้องไปโอ้ต้องเอาหน้าแล้วต้องเอาอะไรแล้วอันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้ว เราไม่ต้องไปพะวงแทนเขาเรามีเรื่องพะวงเยอะว่าเราจะเที่ยวปีใหม่ที่ไหนดี <laughs> อย่างนั้นดีกว่าเนอะอย่างนั้นดีกว่านะครับไม่ต้องไปพะวงอะไรของคนอื่นเขาเนาะโอ้นะครับก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมกันนะครับโปรแกรมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่ในวันพฤหัสนะครับ วันนี้ได้พักวันพุธก็ได้พักแต่วันพฤหัสเนี่ยความรู้สึกจะเหมือนกับเตะบอลวันเสาร์เลย เราจะได้ดูบอลวันเสาร์เลย Boxing Day นะ Boxing Day ก็เป็นเทศกาลแกะของขวัญกัน ของ บรรยากาศของคริสต์มาสนะครับ ที่อื่นนี่ไม่มีเตะที่อื่นเนี่ยนักเตะกลับไปหาลูกเมียไปนอนอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆไปจุดผิงไฟเตาผิงแกะของขวัญรับประทานอาหารกันแต่ฟุตบอลอังกฤษ ก็ต้องเตะกันอยู่ครับมันเป็นประเพณีมาเป็นร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งสีสันจะถามว่าสีสันก็สีสันแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหละที่ทำให้นักเตะ <laughs> กรอบเป็นข้าวเกรียบเตะกันแล้วเตะเดี๋ยวอีก2วันเว้นวันด้วยนะ ก็ มาดูโปรแกรมคร่าวๆนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันพฤหัสนะวันพฤหัสเนี่ยเริ่มเตะตั้งแต่ทุ่มครึ่งเลยนะแล้วก็ไล่ไปนะครับส่วนของเราเตะในคืนวันศุกร์ต่อเสาร์ คืนวันศุกร์ต่อเสาร์ก็เจอเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์เป็นคู่สุดท้าย ของในช่วงของ Boxing Day แต่คืนวันเสาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพักอยู่2วัน พักอยู่2วันครับในวันที่2 เราลงเตะอีกแล้วนะโดยการที่จะต้องบุกไปเยือน เบรนท์ฟอร์ดนะครับบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ ถึงไปบุกไปเยือนไบรตันเพราะฉะนั้นในช่วงของ มกราคมเนี่ยก็คงต้องเป็นอะไรที่ ผมว่าใครก็บอกว่าเราเจอทีมอ่อนแต่ว่าเราไปเยือน2แมตช์ เราไปเยือน2แมตช์โอเคแมตช์กับนิวแมตช์กับคริสตัลพาเลซเรากลับมาคืนฟอร์มยิงได้ 5-1 แต่ว่าทีมที่ไปเยือนก็ไม่ธรรมดาสำหรับทั้งเบรนท์ฟอร์ดและรวมทั้งถึงไบรตันด้วยนะครับเพราะนั้นก็ ต้องตามลุ้นกันไปไว้เดี๋ยวค่อยใกล้ๆค่อยมาอัปเดตสถานการณ์กันอีกทีละกันนะครับก็ต้องรอดูข่าวจากทางนู้นด้วยรวมทั้ง คอยจับข่าวแว่วๆว่า ใครที่จะอยู่ใน list ใครที่เราเข้าไปคุยแล้วหรือยังนะไม่ว่าจะเป็นเชสโก้ไม่ว่าจะเป็นยอเคเลสนะรวมถึงอีซักแม้แต่อีซักเนี่ยผมแทบตัดไปแล้วนะ สำหรับอีซักนะสำหรับผมนะ ถ้าเผื่อมาก็โอเคแต่ถ้าเผื่อ ไม่มาผมว่ามันตัดแล้วเพราะราคาค่อนข้างที่จะดุและอย่างหนึ่ง หลายสื่อหลายกระแสก็บอกเลยอีซักเนี่ยเปราะง่ายเดี๋ยวพอมาอยู่กับเราพัวป้าขึ้นมาแล้วงานเข้าอีกนะเพราะนั้นก็ต้อง ซื้ออย่างระมัดระวังซึ่งผมมั่นใจว่าทีมสตาฟทีมพิต้าทีม scout ทุกอย่างเขาต้องทำงานอย่างหนักแน่นอนในการที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ ทีมของเราประคับประคองไปให้ได้ถึงที่สุดถามพี่ต้าพี่ต้าบอกยังลุ้นอยู่นะครับ นักเตะทุกคนตอนนี้คุยกันรู้เรื่องหมดแล้วว่าเรายังอยู่ในทรงเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะ มุ่งหน้าเป็นผู้ท้าชิงต่อแม้ว่าตอนนี้ออป ต้าจะออกมาแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลโอกาสที่จะคว้าแชมป์มีถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ของเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึง10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันดับ 3 ก็เป็นเชลซีนะลิเวอร์พูลก็ไป 80 กว่าเลยอ่ะก็ต้องยอมรับแหละโอ้โหยิ่งผลงานล่าสุดเนี่ยออกไปยิงไก่ไส้แตกเลย 6-3 นะแต่ว่า ก็บอกแล้วอะไรๆมันเกิดขึ้นได้หลายคนถามบอกพี่ที่เวยถ้าเปิดลิเวอร์พูลไม่แผ่วทำไงอ่ะก็ยกแชมป์ให้เขาไปเลย <laughs> ถูกเปล่าไอ้คำว่าไม่แผ่วหมายความว่าเก็บชัยชนะต่อเนื่องใช่ไหมก็ให้แชมป์เขาไปดีถ้าเผื่อเขาไม่แผ่วอ่ะไม่เห็นจะยากถูกเปล่าเขาแต้มเขาตามเขาแต้มเขานำเราอยู่แล้วเขามีแมตช์ตกค้างอีกด้วยซึ่งเราไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้ คือเขานำเราอยู่นะแล้วถ้าเผื่อสมมุติว่าเขาไม่พลาดเลยเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่39เรามี33เขาแข่ง16เราแข่ง17นะเขานำเราอยู่6แต้มถ้าเผื่อสถานการณ์ตอนนี้แมตช์ต่อแมตช์แมตช์ต่อแมตช์แล้วถ้าเผื่อเขาไม่พลาดเลยก็เขาก็ได้แชมป์ไม่เห็นจะยากเลยคำนวณง่ายๆแต่อย่าสะดุดเสมออย่าดุดแพ้ให้เราละกันและเราเอง <laughs> ก็ต้องอย่าไปสะดุดเสมออย่าไปสะดุดแพ้อะไรด้วยอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังเหลืออีกครึ่งทางอ่ะพี่น้อง ใช่ไหมยังเหลืออีกครึ่งทางอย่ารีบยอมแพ้อย่ารีบกระดีกระดาหลายทีมเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ กูรู ชูถ้วยแชมป์แล้วนะฮะ <laughs> ชูถ้วยแชมป์แล้วไปดูเมื่อวานพี่น้องในช่องก็บอกโห เขาชูถ้วยแชมป์แล้วก็อันนั้นเป็นเขาอยากจะเขามีความสุขใช่ป่ะคนเราอะไรมันทำได้มีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็เอาไปเถอะนะ ผมว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลก็กรี๊ดกร๊าดนะชอบยกแชมป์อยู่ถ้วยแล้วสำหรับพี่เราคนหนึ่งไปดูได้นะในขณะพี่เราอีกคนหนึ่งกูรูของผีแดงได้ข่าวเมื่อวานนี้อาละวาดฟาดหาง ฟาดงวงฟาดหางอะแล้วเข้าไปดูแล้วว่ะโหจะเป็นเราเราก็ต้องนะทีมเล่นแบบนั้นมันก็ต้องแบบอาละวาดหน่อยว่าเล่นในบ้านแพ้บอลมัดได้ไง 3-0 <laughs> นะก็เอาแหละผมบอกแล้วไงสถานการณ์อ่ะของบางทีมแย่กับเราอีกซิตี้เป็นไงครับ แย่นะหนักเลยซิตี้ ซิตี้อ่ะเป๊ปได้ข่าวว่าเป็น บรรยากาศในห้องแต่งตัวตอนนี้เครียด นักเตะหลายคนเครียดครับอินคายดูกันก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วตอนนี้นักเตะในทีมตอนนี้มีความเครียดมีความกังวลเยอะนะผมว่านอกจากการขาดหายไปของโรวี่แล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงที่มากวนใจนักเตะก็คือในเรื่องของคดีความนี่แหละใครที่ว่าเฮ้ยซิตี้จะรอดซิตี้จะรอดผมว่ามันส่งผล วงในอะไรเขาก็ต้องรู้กันนะว่าเฮ้ยโอกาสที่จะโดนลงทัณฑ์มีสูงมันจะลงทัณฑ์แบบขนาดไหนผมว่านักเตะก็ต้องมีความกังวลนะครับ ใครบ้างไม่กังวลมนุษย์มันก็ต้องมีความกังวลทั้งนั้นแหละนะก็ แล้วแต่เห็นไหมแต่ละทีมก็มีปัญหาพี่แองก็มีปัญหา เล่นเกมรับไม่เป็นกูเล่นเกมรุกอย่างเดียวนะบุกไปโดนหงยิงคิดแต่คิดแตนนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะนั้นก็ของเราเองค่อยๆนะประคับประคองทีมไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวตามข่าวมาให้อีกทีครับเช้านี้ก็ขอให้มีความสุขกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับที่เว Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะ20 กล่องสุดท้ายรีบจับจองกันเข้ามานะครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยไว้ไปรับประทานกันช่วงของปลายปีนะเมื่อวานพี่น้องก็สั่งกันมาแล้วก็ เหลือไม่มากแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่ผมจะส่งแล้วเพราะว่า หลังจากนั้นไปหยุดยาวผมคงไม่กล้าส่งกลัวของไม่ค้างนะก็ ทักไลน์กันมาได้ครับ TONTCRAB นะ ฝากดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณานะครับแล้วก็ท่านใดที่เมื่อวานไม่ได้มาดูไลฟ์รบกวนเสียสละเวลาสักนิดนึงไปดูไลฟ์ให้ผมหน่อยเมื่อวานนี้ที่ไลฟ์ไปเมื่อวานช่วยไปกดไลค์กดแชร์ไปเม้นอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้เป็นการเปิดการมองเห็นเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของที่หวยด้วยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>